J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้องสองทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูดาค่ะ เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้เจอกันนะคะ ก็เลยทำให้เราอะช้ากว่าห้องอื่น ฉะนั้นวันนี้เราเจอกันสองคาบนะคะ ครูดาก็จะขอสรุปเนื้อหาไปเลยนะคะ ทั้งสองคาบเลยค่ะลูกค้า เด็กๆค่ะจากเมื่อวานนะคะ คุณครูดาได้สอนเด็กๆนะคะ ทบทวนในเรื่องของคำนามใช่ไหมคะ คำนามคืออะไรใครจำได้ ยกมือให้คุณครูดาดูหน่อย หนึ่งดึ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 งคำนามคืออะไรคะโต้ง
คำนามเป็นสิ่งที่ใช้เรียกชื่อคนหรือเรียกชื่อสัตว์ครับ
เอ๊ะทำไมเสียงไม่ชัดเจนเลยครับ น้องพูดใหม่สิลูก
คำนามเป็นสิ่งที่ใช้เรียกชื่อคนหรือชื่อสัตว์ครับ
อ่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ทั่วไปนะคะ คำนามนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สามารถแบ่งได้สองอย่าง ก็คือคำนามสามัญและคำนามวิสามัญ คำนามสามัญคือคำนามที่ใช้เรียกทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ ส่วนคำนามวิสามัญนะคะ ก็คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อชี้เฉพาะเจาะจงและคุณครูดานะคะ ก็ได้สอนเพิ่มไปในเรื่องของลักษณะนาม ก็คือคำนามที่บอกลักษณะนะคะ ของคำนามนั้นๆ เช่นบ้าน เรียกเป็นหลัง นาฬิกาเรียกเป็นเรือนนะคะ โต๊ะเรียกเป็นตัว อ่า ใช่ไหมคะ ที่คุณครูดาได้ทบทวนไปนะคะ คราวนี้ค่ะ วันนี้นะคะ จะมาในเรื่องของคำสรรพนาม อ่ะ เด็กๆจำได้ไหมสรรพนามคืออะไร อ่ะ
คำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของแบบชี้เฉพาะเจาะจงครับ
ไม่ใช่ค่ะ สรรพนาม สรรพนามคืออะไรลูก
ใช้แทนใช้แทนบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองบุรุษที่สามครับ
สรรพนามคืออะไรเอ่ย อ่า เป็นคำนาม เป็นคำที่ใช้แทนคำนามใช่ไหมคะ โดยกล่าวถึงบุรุษใช่ไหมคะ ใช้ในการสนทนา มีสามลักษณะก็คือ อ่า บุรุษสรรพนามที่หนึ่ง บุรุษสรรพนามที่สอง และบุรุษสรรพนามที่สามนะคะบุรุษสรรพนามที่หนึ่งใช้แทนอะไรลูก
สาม ครับ ตัวเราเองครับ
อ่า แทนอะไรคะ แทนผู้พูดนะคะ ก็คือแทนตัวเรานะคะ ทศรัตน์ตั้งใจเรียนนะคะ ต่อไปนะคะสรรพนามบุรุษที่สองก็คือแทนผู้อะไรคะ
ผู้ฟัง
ผู้ฟังผู้อ่านครับ
ผู้ฟังถูกต้องค่ะ แล้วบุรุษที่สามคือแทนอะไรลูก
ผู้ถูกกล่าว
ผู้
ผู้ถูกกล่าวถึงถูกต้องค่ะ
กับ
ผู้ถูกกล่าวถึงนะคะอ่ะคราวนี้คุณครูดานะคะ ตอนนี้ครูดาสมมติว่าครูดาคุยกับโต้งอยู่อ่ะครูดาคุยกับโต้งอยู่นะ โต้งเดี๋ยววันนี้นะคะเอ่อเราไปดูหนังกันไหมอ่านะคะครูดาตัวเองตัวเองวันนี้เราไปดูหนังกันไหมอ๋อชวนเอ่อชวนปกป้องเขาไปด้วยกันปะอ่าคราวนี้ครูดาใครเป็นผู้พูดลูก
กูดา
ครูดาเป็นผู้พูดอ่าใครใครเป็นผู้ฟัง
โต้ครับ
และใครเป็นผู้ถูกกล่าวถึงคะ
ปกป้องปกป้องครับ
ฮะอ่าปกป้องเป็นผู้ถูกกล่าวถึงถูกต้องเลยค่ะ ก็คือครูดาผู้พูด จริงๆคำสรรพนามค่ะง่ายมากๆเลย คือแทนผู้พูด ผู้ฟังและผู้ถูกกล่าวถึงนะคะ ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างคำที่เป็นผู้ผู้ผู้พูดสิมีคำว่าอะไรมั่งที่ไม่ใช้นามไม่ต้องมาเรียกชื่อดาดาดาสิบรอบอะแต่จะแทนตัวครูดาว่าอะไรได้มั่งที่แทนผู้พูด
ฉันกับผม
อ่าฉัน ฉันกระผมข้าพเจ้านั่นแหละเป็นคำนามนะคะ แทนใช่ไหม ต่อไปนะคะก็คืออ่ะต่อไปก็คือผู้ฟังล่ะลูกผู้ฟังคืออะไร
ท่านเธอใต้เท้าคุณคุณ
อ่า
นายครับ
ได้หมดนะคะ แล้วต่อไปต่อไปเอ่อผู้ถูกกล่าวถึง
พระองค์ท่านเขามันครับ
อ่าถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หยิบสมุดขึ้นมาหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่ได้เลยหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ยังแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่าอ่าวันนี้วันอะไรคะลูก
วันอังคารครับ
อังคาร
อ่าอังคารที่เท่าไหร่
ที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดเดือนอะไรคะลูก
เดือนมกรา
มกราคม
อ่าเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอ่าโอเคอ่ะขีดเส้นใต้
คม
เขียนวันที่นะคะ เขียนสวยๆนะคะ ลายมือให้เป็นระเบียบนะคะ อ่า เขียนสวยๆ ลายมือให้เป็นระเบียบนะคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่า
สิ่งแวดล้อมนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
โดยมนุษย์
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ให้นักเรียนวิเคราะห์ประโยคนะคะ ค้นหาคำนามและสรรพนาม แยกประเภทนะคะ แยกประเภทนะคะ ลงในตาราง ให้ถูกต้อง อืม ข้อหนึ่ง ต้นไม้ ข้อสองนะคะ โขงช้างป่า พวก มัน กำลังตกมัน ข้อสามนะคะ เขาเป็นคนไม่ดี ข้อสี่ แม่ค้าขายขนมในตลาด หมวก ของคุณพ่อ หมวกของคุณพ่อ เธอสวยนะ ข้อหก เดี๋ยวครูดาย้อนให้นะคะครูดาขอพิมพ์ก่อนนะลูก เธอจะไปไหน ข้อเจ็ด คุณแม่ ท่านชอบอ่านหนังสือ ข้อแปดนะคะ สุนี เป็นเพื่อน ของฉัน ข้อเก้า
ครูดาครับเพื่อลืมสระเอครับ
ขอ อ๋อครับ ขอบคุณครับ ข้อเก้าขอ ให้ พวกเราช่วยกัน รักษาความสะอาด ข้อสิบ คุณครู ถือ หนังสือ โอเค อ่ะ ต้องไม่เขียนหรอครับลูก
โอเคครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูดาขอสร้างตารางก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวครูดาให้เวลานักเรียนในการทำนะคะ อ่า คำนาม คำสรรพนาม โอเค อ่ะ ให้เวลาค่ะ ทำได้เลยค่ะลูกค่ะ อ่ะ ทำได้เลย นักเรียนสังเกตค่ะ ครูดาใช้คำว่าวิเคราะห์ คือครูดาให้ประโยคมา นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ แยกว่าอันไหนคือคำนาม อันไหนคือสรรพนาม ถ้านักเรียนเรียนแล้ว นักเรียนสามารถวิเคราะห์นำไปใช้ได้ นั่นแหละค่ะ คือนักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียนของวิชานั้นๆแล้ว แต่ถ้านักเรียนเรียนแล้ว นักเรียนแยกไม่ถูก แปลว่านักเรียนต้องขาดอะไรไปสักอย่างและบกพร่องในเรื่องใดไปแล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ได้ฝึกแยกนะคะ ฝึกแยกนะคะ คำนามและสรรพนามค่ะ อ่ะ ทำได้เลยลูก ทำได้เลยนะคะ
ยังครับ
อ่ะ เลื่อนลงได้ไหมคะนักเรียน
ยังครับยัง
ได้
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูดาขอเลื่อนลงนิดนึงนะคะ โอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะ โอเคนะลูกนะ ได้ทำต่อ อ่ะ ลอกโจทย์ต่อค่ะ อ่านักเรียนคะเดี๋ยวคุณครูจะเลื่อนลงล่างให้ อ่า อันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะมาเฉลยในคาบที่สี่นะลูกนะแต่เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำให้นักเรียนทำให้เสร็จเลยนะคะอันนี้ต้องเสร็จเลยนะลูกเสร็จในคาบนะคะและเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะถ่ายรูปตอนเย็นนะคะส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะเนื่องจาก เดี๋ยวคุณครูดาจะได้เช็คนะคะเรื่องงานของนักเรียนให้นะคะในการส่งงานนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยในคาบที่สี่นะลูกนะแต่นักเรียนต้องลอกโจทย์ทุกอย่างทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนักเรียนต้องทำไปด้วยเลยนะคะ
ครูแคปหน้าจอเอาไว้เลยใช่ไหม
หนูเขียนให้เสร็จลูกหนูทำให้เสร็จค่ะ ทำให้เสร็จเลยนะคะเข้าใจไหมเสร็จในที่นี้คือต้องคำตอบเสร็จด้วยนะลูกนะ อ่าคำตอบก็ต้องเสร็จด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูนะคะว่านักเรียนนะคะสามารถแยกนะคะคำนะคะนามและสรรพนามได้เองไหมแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่านักเรียนจะทำถูกไหมเอ่ย อ่ะ อ่ะ เสร็จยังเสร็จหมดยัง
ยังครับถึงข้อที่แปดแล้วครับ
โอเคครับอ่ะอ่ะรอเพื่อนก่อนครับ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก ยากไหมเอ่ยยากไหม
เออก็ทำได้อยู่ครับ
โอเคทำได้ปกป้องยากไหมคะ
ทำได้ครับไม่ยากครับ
โอเคเก่งมากๆเลยค่ะเดี๋ยวต้องลองดูนะคะว่าตอนเฉลยแล้วนะคะจะถูกหมดเลยหรือเปล่านะคะ อ่าพักขพรยากไหมคะลูกขา
ไม่ยาก
อ่าโอเคดีมากค่ะนักเรียนต้องทำนะดูดีๆดูจากโจทย์ดีๆนักเรียนต้องวิเคราะห์นะคะว่าอยู่ฝั่งคำนามสิบคำอยู่ฝั่งสรรพนามสิบคำพอดีนะลูกนะ อ่าฝั่งละสิบนะคะ อ่ะดูดีๆดูดีๆอ่ะยังมีเวลาเหลือค่ะนักเรียนสามารถทำให้เสร็จในคาบนี้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะได้รู้นะคะว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนและเดี๋ยวคาบต่อไปคุณครูดาจะเฉลยและเราก็จะได้เรียนนะคะเนื้อหาต่อไปกันค่ะ อ่ะโต้งเสร็จยังลูก
ยังครับ
โอเคโอเคอ่ะให้เวลาในการทำค่ะ ทุกคนจะต้องเสร็จภายในคาบนี้นะคะเนื่องจากวันนี้เรามีเรียนสองคาบนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งนักเรียนจะเห็นไหมงูตัวใหญ่นะคะครูดาขอเพิ่มคำนี้หน่อยครูดาขอเพิ่มอ่ะ งูตัวใหญ่มันเลื้อยอยู่บนต้นไม้คำว่างูเป็นคำอะไรลูก งูเป็นคำอะไรคะ
เป็นคำนามครับ
อ่ะงูเป็นคำนาม อ่ะ เลื้อยมันเลื้อยอยู่บนต้นไม้คำมีคำไหนเป็นสรรพนามไหม
มันครับ
มันอ่ะ แล้วมีคำไหนอีกไหมประโยคนี้ งูตัวใหญ่มันเลื้อยอยู่บนต้นไม้ คำว่าอะไรอีกคำว่าอะไรอีกลูก
ต้นไม้ครับ
ต้นไม้เป็นคำอะไร
คำนามครับ
อ่ะคำนามอ่ะแค่นี้เองเขียนอย่างนี้ลูก อ่าโอเคอ่ะทำ ดูซิแบ่งสองฝั่งนะฝั่งละสิบนะลูก โอเคค่ะอ่ะเหลือเวลาอีกห้านาทีนักเรียนลองทำก่อนได้เลยค่ะ โอเค น่าจะใกล้เสร็จกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาเจอกันตอนคาบสี่นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยค่ะจะได้รู้นะคะว่านักเรียนนะคะมีความเข้าใจในเรื่องของคำนามและสรรพนามมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาวิชาภาษาไทยแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคาบสี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ